สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
BoosMook Twins
Channel นะคะ วันนี้เราจะไปงานอะไรกันคะ
สวัสดีครับ
ใช่เราจะไปงาน Bottega นะคะ แล้วก็แบบมีวงในกระซิบมาว่ามีดาราหลายคน ก็มีใครบ้างคะ ไม่รู้ มีต่อธนภพมีอะไรด้วยเดี๋ยวเราถ่ายในงานให้ดูเนาะ ไปค่ะ เยอะมาก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนเยอะมาก <laughs> เขาจะออกช่อง
สวัสดีค่ะ ที่งานอะไรกันคะ เดี๋ยวเราถ่ายในงานให้ดู
บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย
นี่พี่ต่อนะคะเห็นพี่ต่อมาแต่ไกลนะ ไหนเลย คุณมุกก็อยู่กับคุณดิวนะคะ เพราะเรายิ้มค่ะ เฮียก็มาถ่ายกับ backdrop Bottega นะคะ
ซ้ายนิดเดียวจ้าพอค่ะเดินหน้าหน่อยนึงนะ
คุณมุกก็ถ่าย backdrop
ครับผมสวยแล้วหนึ่งสองดีมากเลยครับนี่หนึ่งสองสาม
พี่ถ่ายดี
ผมปล่อยขามาข้างหน้าอีกหน่อยก็ได้ค่ะใช่ดีค่ะหนึ่งสองสวยแล้วเฉียงตัวนิดหน่อยดีเรียบร้อยอีกรอบ
พีก็กำลังลองแว่นนะคะ ตอนนี้ โอ้ยดูดีมากเลยค่ะ ดูดีมากค่ะ โอ้โห คูคูนะคะ คูคู
ตอนนี้คุณพีก็กำลังช้อปปิ้งดูแว่นนะคะ เลือกแว่นที่ชอบอยู่ แล้วก็มีคุณโอมมาช่วยเลือกด้วยนะคะ
ลองคู่กันนะคะ คู่กันกับพี่โอมนะคะ
นี่ก็คือภาพรวมของบรรยากาศงาน Bottega Veneta ที่ Emporium นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง BoosMook Twins นะคะ บ๊ายบาย เอารูปสวยๆภายในงานมาฝากกันนะคะ มีดาราคนไหนกันบ้าง
Goodbye.